ก็มารับไง
เรื่องผ้าไงที่เอาผ้าเช็ดหน้า
พวกนั้นรังแกเหรอ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า
ทั้งหมดเนี่ยเพราะฉันหวังดี
ของอะไร
จบเลย
ของฉัน
หน่อย
ชนะผืนเดียวทิ้ง
ได้ไหม
โอ้อย่างห่อนะอย่างห่อนะ
ลัมโบหรือเปล่า ขับเองซะด้วย
โอ้โห
ลัมโบหรือเปล่านะโหแอบมองอยู่นะจ๊ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ย ไม่กล้าสบตาอยู่
แล้วผู้ใหญ่จอมไม่มองทางด้วยนะแต่ขับลงคูทางนะ
ไม่มองทางแต่มองเธอนะ
เอ้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้
บ้างเลย แอบส่งใจให้นิดนิด
เออ
อ๋ออะไรอร่อยอร่อยอร่อย
อะไรอร่อยอร่อย
แล้วเป็นผู้ใหญ่จอม
อร่อยไหนครบกำสิอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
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 แม่อ่างเราแต้อ่างหรือเปล่า
อ๋อไม่กองอด้วยวิธีนี้เหรอ
มางองอ เห็นงอนเห็นงอน
ยั่วยวนแท้หิวแล้วเนี่ย
เห็นไหม
ยังไม่เคี้ยวเลยใจเย็น
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก ตัวเงินตัวทอง
ฉันแค่อยากให้นายเนี่ยได้ริมรสชาติของอาหารเนี่ยให้ได้มากที่สุด
มีคนกิน
ชะมด
แค่นั้นเอง
ชะมดเลยเหรอ
พี่เคยกินชะมดด้วย
ชะมดไม่ใช่สัตว์สงวนเนาะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีเคล็ดลับนะ
ก็คืออะไร
พี่เคยแบบเล่นกับชะมดอะ
ไม่ได้นะ
ไหนรู้ไหม
แล้วพี่ตกใจเว้ย
คืออะไร
เพราะว่าตัวใหญ่
เขาเอามาทำแล้วพี่ไม่รู้ไง
อ๋อ
พี่ก็ตกใจกัน
ใช่
ละสิมีจ้ะ
พุงออกเลย
ก็อะไร ที่นี่เหมือนกัน
ไอทีแอบขึงนะแอบแซะนะ
ใครบอก
ยังไง
ฉันไม่เคยพา
เอาแล้
คนแรกนะรู้ไหมลูกคนแรกนะ
ครับผมแล้วจะมีคนที่สองไหม
คนแรกพอแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
หลีกป่ะ
เฮ้ยใจเย็น
หลีกไม่ได้หรอผมเลย
แล้วคุณไม่กลัวเหรอตอนนั้นอะ
ถ้าลุงกล้า เพราะลุงกล้าเป็นกำนัน
อ๋อบ้านเดียวกัน
ได้เลย
เรานี่หาเรื่องใส่ตัวเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โดนแน่
แต่เพื่อผู้ใหญ่จอมผมพร้อมไหม
ได้เหรอ
ผมยืนอกปกป้องเอง
อ๋อยืดอก ไหนยืดอกสิ
ผมนักศึกษาวิชาทหาร
โอ้โหเคยเรียนไหม
โอ้ยผมเรียน3 ปีอะพี่
พี่เขาเรียน3 ปีเขาเรียน3 ปีทุกคน
ใช่เกือบเรียน4แล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
มีปัญหาเล็กน้อย
อ๋อไร้ขายกายศาสตร์ไหม
กายศาสตร์ว่า
ตลอดไปต่อไปทำอะไรอ่ะอย่าสุ่มสี่สุ่มห้า
ต้องสุ่ม6สุ่ม7เข้าใจไหม
สุ่ม8ก็ได้90
สุ่ม9ก็ได้
สุ่มใดๆคือสุ่มไก่
สุ่ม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 
ยายรู้ว่าผู้ใหญ่อ่ะยังไง
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรนะขอโทษด้วยนะโย
เรื่องอะไร
โทษนะโอ้โหขอโทษ
คุณมีผมแล้ว
โอเอโอเอ
คุณอย่าว่าพี่จอมไหมนะครับ
ไม่เป็นไรโย
แล้วก็อย่าว่าโยด้วย
คุณโดนด่า
ไม่เอา
ที่คิดไม่รอบคอบ
มีเรื่องทั้งวันเลยอะ
เออ
ชอบมีเรื่อง
ตอนเช้าก็ต่อยกับเอ้ยลงแต่โรงอาหารต่อยกับเพื่อนแล้วก็มาเจอปืน
จริง เข้าใจไหม
เข้าปากช้าง
ต่อไปนี้อ้อยกำลังจะเข้าปากช้าง ให้กินอ้อยก่อน
ต้องกินอะไร
กินงาด้วย
อ๋องาด้วย
ชอบงาไหม
ชอบขออ้อยไม่หวานมากนะ
เขาไม่งามันหวานด้วยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอ้อยน้ำอ้อยอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคน้ำอ้อยมันหวานนิดนึง ได้ไหมผสมงา
ผสมงา
เป็นท็อปปิ้ง
ผมแค่กำลังคิดว่า
แค่คิด
เรื่องนี้จะเกี่ยวกับการ
ใครกันวะ
ไม่รู้ เราจะได้รู้กัน
รู้ไหมว่าเสี่ยก่อนมาทำเป็นนี้เขาเป็นอะไรมาก่อน
เป็นอะไรมาก่อน
เขาเคยทำ Thunder Express มา
แล้วครับเสี่ย
แล้วก็เป็นเสี่ย
ผมเห็นว่า
ก็จริง อะไรก็จริง
ก็อยากจะได้ทำการนี้เหมือนกันก็เลย
คือทำตำแหน่งอะไรนะ
ตำแหน่งนี่ไงเขามาเป็นคุณสันติไง เสี่ยสันติ โอ้จะบ้า
สันติ
ทำอะไรรอบคอบอยู่แล้ว เอาเวลาที่ห่วงฉันเนี่ย
เอายูนิคอร์นเหรอ
ยูนิคอร์น
ไปหาทางคิดทำ
ยิ่งยศคอนสตรักชั่น อ๋อยูนิคอร์นตัวที่สอง คู่แข่งเนี่ยยิ่งยศ
เขายิ่งยง
ยิ่งยศ
เป็นนักมวย โอ้ยโอ้ย
ดูจมูกโด่งเหี้ยอะไร
ไอ
เด็กเปรตที่อยู่ไอ้จอม
นี่เขาบอกอยู่ให้ไปฝั่ง Thunder Express ดู Thunder Thunder Express เนี่ย
อันนี้เป็นยิ่งยศ
เออ
โอ้โห
กระรอกแท้
เออ
ป่านนี้กูจัดการให้ศพไปเรียบร้อยแล้ว
มีอะไรบ้างควายเผือกกระรอกแท้
มึงไม่ได้ข่าวจากแน่
เออว่ะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ตาไม่น่าจะคนที่นี่
คนกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพ
คนที่ไหนอ่ะไม่ใช่คนที่นี่
เป็นคนกรุงเทพนะ
คนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพเข้าใจไหม
โอ้ได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมจัดการ
เข้ามาที่ห้องนอน
นอนไหมหนึ่งสองครับ
มันท่อ
ทำดีไม่ได้ดี
ทำชั่วไม่ได้ชั่ว
เออว่ะงุนงิดอีกแล้วโอ้
งุนงิดทั้งเรื่องอ่ะเล่นงุนงิดทั้งเรื่องอ่ะ
แบ็คพิงวิทยา
แบ็คพิงวิทยา
ว่ามึงยังไม่ได้บล็อกยายมิกอ่ะ
มึงไม่ได้แชร์ไปให้ใครใช่ไหม
No
มึงไม่ต้องเป็นห่วงนะ
โอ้ยเว้ยจอม
พี่รอเจ้าอยู่ท่าน้ำมาหลายวันแล้ว พี่จอมขา
หากคองแสนแสบขึ้นมาอย่างนี้เลย
อ๋อในหัวคิดเพลงนั้นอยู่เหรอ
ในหัวรู้จักเพลงนี้ไหม
ไม่
ไม่เคยดูอ่ะแผลเก่าอะไรเงี้ย
ไม่เคย
ขวัญเรียมอะไร
อ๋อขวัญเรียมนี่
เฮ้ยผมก็เด็ก
กระดิกด้วย เท่เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมคุณเครียดจัง
Love นี่มาแล้ว สวัสดีครับว่าไงครับเฮียครับ
แค่นี้ก่อนไหม
เฮ้ยเขาบอกว่าอย่าดูดิ
เอางี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยเฮียเนี่ยโทรศัพท์แล้วก็เปิดลำโพงไปด้วยให้เจ
มือเย็นไหม
โอเคนะครับ
โคตรหนาว
ยังไงก็
มือเย็น
นี่ไว้ไปนะครับ ไปนะครับ
ลองไฟติดนะ
หรือว่านี่เฮียหลอกผมปะเนี่ย
บอกเฮียเจ๊ก็งงเหมือนกันนะ
จริงหรือเปล่า
เจอพรุ่งนี้บาย
ไปไหมไปด้วยกันไหม
ไป
ไปดีไหมไปด้วยนะ
ที่ไหนก็จะไปไอ้คนหลอกลวง
แต่อันนี้ไม่ได้หรอกเฮีย
แต่มันดีต่อ
พี่ยุ่นเหมือนพี่บิลลี่มากอะ
มาก
คิดดูสิ
มากอะดิเสียงเหมือนเลยนะ
สุขภาพจิตลูกเราจะแย่ขนาดไหน
เสียงผู้ใหญ่
เสียงผู้ใหญ่
แต่ว่า
เอาแน่ไป
เอาแน่
เดี๋ยวเฮียจะไปบอกไป
เฮียจะไปบอกป้า
ไม่ใช่อย่างนั้นแหละ
โอ้โห
แต่ว่า
โอ้โหเคยดูแบบหนังสมัยก่อนชอบทำเสียงแบบ
พี่บิลลี่กำหมัดแล้วนะ
พี่บิลลี่อะ
ทำจิตใจสงบหายใจเข้าลึก
ลมหายใจเข้า
ราบรื่นแน่นอน
ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
วิธีการพูดยังคล้ายๆพี่บิลลี่เลยเนาะ
เหมือน
ภูผาใหญ่กว่า
เอาแล้ว
ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ผมจำได้แม่นเลยเพลงนี้
เฮ้ยอะไรติดปากผู้ใหญ่จอมอ่ะ
แอบไปกินอะไรมา
อุ้ย
เต้าถึงใช่ไหม
นั่นเลยดิ ทำไมต้องถอดใส่เชือกโชว์กล้ามด้วยอะ
เพราะว่าผู้ใหญ่จอมเก็บเสื้อไปหมดแล้ว
โอเค
เมียงปลาเมียงปลาโยทินโดนยุงกัด
ว่าไง
แขนแดงเลย
ทำอะไร
ทำอะไร
ทำอย่างนั้นอะ
ก็ที่คุณท้าย
ที่คุณแอบกินของตอนกลางคืนอะ
คุณยิงคุณขึ้นมาจริงๆ
อยากให้กินอยู่แล้ว
อ๋อ
ยิงปืนดังปัง
ทำยังไงอ่ะ
เออเดี๋ยว
โกรธทำไมนะพูดนั่นก็ชอบโกรธหน่อยๆฮะ
โกรธนี่โกรธหน่อยก็ไม่ได้ ผม
มือนายสั่นขนาดนี้หรือว่านายเป็นไข้หรือเปล่า
เฮ้ยมือสั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้เป็นไข้
ไข้ที่ชน
คนที่ใช่
แต่ผมเป็นไข้ที่ชนนี่อย่าเดี๋ยวเล่นมุกผมต่อ
ต้องทำยังไง
ผมจะตาย
มันได้ยิงผมต่อ
เฮ้ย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 ผู้ใหญ่จอมใจเย็นทำอะไรอะ
ได้ไหมจ๊ะ
อย่าทะลึ่งเบเบ้
นะ
จะทิ้งก็บอกอย่าทะลึ่งเบเบ้
หัวใจออกเสียงเต้นอยู่เลย
มันแน่นอกผู้ใหญ่จอมบอก
ต้องยกอ้อ
ไงต้องยกออกทำอะไรโยทิน นั่นนี่ผู้ใหญ่จอมมันร้าย ใจผู้ใหญ่จัน
ใจจอม
อ๋อไม่มันมีภาคต้นตำรับ original
อ๋อใจผู้ใหญ่จัน
ผู้ใหญ่จันภาคของผู้ใหญ่จัน
จันเอ้ยจันเจ้าไปเลย
ที่ YouTube นะจ๊ะ
ดีนะ
โอ้ยตัวแม่มาแล้วชีมาแล้วชีลอยมา
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟนี่
ป้า
หนุ่มๆเดินชน
ออร่า เฮ้ยน้องแว่น
เฮ้ย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เฮ้ยตัวนั้นไอ้นี่อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
ตัวจี๊ดเลย
ต้องจี๊ดอะชีวิตจริงต้องจี๊ดอะ
อุ้ย มารอใครกันนี่ ครูเมษาเปล่า มันเกิดครู มันตัวแม่เขามาว่ะ มาหาพี่เบิ้ลค่ะ
ง่ายไหม
จบเลยโอ้ยแรงมาก ยึดหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยโหลูกอม โอ้ย เอาวะ
พวกเราจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจอะเกี่ยวอะไรกับพี่พลอยด้วยคะ
โหเอาเรื่องอยู่
ทำไมคะ
ฮ่า
ต้องมีตบกันว่า
ตอบว่า
มีร้องไห้ด้วยสะอึกสะอื้น
แกทำแบบนี้
โอ้หล่อมากเรานะฮะหล่อจังเนี่ยยังไงนะฮะ
โอ้ยธรรมดา
นั้นอะคุณขอบฉันซ้ำอีกอย่างนะ
รู้ได้ไง กินก่อนลูกอมอ่ะ
ก็บอกว่า มั่นใจในความสวย
แล้วค่อยทิ้ง
จ้า สวย ไม่มีใครในโรงเรียนนี้สวยคะ
แฮว
แห้วเลย
แฮวเลยแล้ว
แล้วช่องเลยไหม
ตอบพวกนั้นไง
วัดเจด
แล้วช่องได้
แกไม่ได้คุยกับโยเลยนี่
วันเพิ่งกินไปแล้วช่องวัดเจด
กินไปกี่ถ้วย
ถ้วยเดียว
นั่นแน่จริงก็เอา
จริง
เบาดีนี่เบาสุดแล้ว เอาให้มัน
กินหมดคนเดียวเลยเพื่อนไม่มีใครกินเลย
มืออยู่ นี่
อุ้ยนี่มัน สุนหมอคง
นั่นแหละ
กูมีอะไรจะบอก
สุนหมอคง
เฮ้ย
อะไร
โอ้โห
แต่ว่า
เอาน้องเยี่ยมอะ โคตรเอา
ตื่นตุ้มตื่นตุ้ม ตื่นตุ้ม
เนี้ย
โคตรยุอะ เพื่อนต่อยกันเพราะบีเอ็มเนี่ย โคตรยุเพื่อน
สรุปจะตีบีเอ็มด้วยแหละ
ใจเหรอวะ
อันนี้เราจะผิวปากให้ฟังเหรอ ส่ง mini heart ให้หรือเปล่า
ไม่ให้เอาปืนมาโรงเรียน
หยุดนะหยุดก่อน
แม่ออนชอบอ่ะ
โอ้โหโคตรยุอ่ะ
นี่เป็นเรื่องมันเหรอ
โอ้ยไม่ยุ ยุง่ายด้วยยุขึ้นง่ายด้วยยุขึ้นด้วย
โอ้โห
แน่
ตอบเรื่องอยู่นะ อย่าอยู่แถวโรงเรียนสมัยก่อนนะเพียมเนี่ยมี
ตัวเปิดเลย
ไม่ใช่ตัวเปิดนะตัวจะโดนเปิด ตัวจะโดนเปิด
โยทินบอกนับหนึ่งถึงล้านเมื่อกี้
โอ้โห ผู้ใหญ่จอมป่วยแล้ว
ป่วยนะ
ติดโยธินมา
ทำไมเนี่ยก็บอกว่าไม่ไปไม่ไป
อันนี้ไปไหนกันนะ
ไปหาพ่อ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวก็ขอบคุณอะไร
ไปใส่อ่ะ
รู้ว่ายายอ่ะโกรธ
งอนกันงอนกัน
ภาษาอะไรฝาก
ไอพี่เฮงอ่ะเข้าใจเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตาเฮงคือพ่อไม่ใช่พี่เฮง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เฮง
วันดีๆนะยาย
หมดแล้วมั้งสีทำมา
ไปแล้วยาย
หมดจากสีหัวพี่ตัดหลายรอบแล้ว
อย่าลืมนะ ให้แม่
ตั้งแต่ผู้ใหญ่จอมเลย
ได้ยาย
ไม่ได้เปลี่ยนสีผมเลย
อยู่โน่นเลย
โอ้ยาย
นี่ก็
กินแตงโม
เนี่ยมัน
อันนี้คืออะไร
อยากกินแตงโมไง
แกล้งทำจะไม่ได้
จำไม่ได้จริง
อยากจะดู
จำไม่ได้จริง
เป็นครู
อยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครู และอยากที่สุด
เราบอกว่าเราไม่ได้เล่นอะไรจริง
อะไรนะ
มีหนึ่งบทเพลงสำหรับ EP นี้
ๆเราขอโทษนะ
เพลงขึ้นมาอีกแล้วคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ นี่จริงๆเหมือนครูใหญ่เหมือนกันนะ
พออโรงเรียนนะ
เออพอได้แหละ
ทำไม
ฉันจะชวนนายไปงานวันเกิดพ่อนะ
ไปไหม
งานวันเกิด
คนให้ผมโดนเรียนเหรอ
ไม่เป็นไร
ขี้หึงซะด้วย โอ้
บอกว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีอะ
ไม่เป็นไรนะโอ้
นายต้องรีบกลับไปทำธุระหรืออะไรพวกเนี้ย
ไม่เศร้านะ
แต่ว่าถ้านายไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรนะ งั้นโอเค
สองห่อพอ
ไป
นายก็
ให้สามห่อเลย
กลับพร้อมลุงปักแล้วกัน
นี่เหรือคุณพ่อคุณ
ใช่คุณพ่อผม
โอ้เปิดตัวละครใหม่
จริงๆคุณพ่อผม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
สันติอยู่นะ
แค่นึกขึ้นมาได้ว่า
จริงๆแล้ว
ตอนเด็กๆจอมเขาชอบกินทอดมันกุ้งร้านนี้ที่สุด
อ๋อ
ผู้สืบทอดสันติ
แต่ไม่ยอมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
พูดถึงไอ้ลูกไม่รักดีอย่างมันได้
จริงๆจะไปเป็นขนส่ง
ผมไม่อยากลงเสียในวันเกิด
ดีกันสักที
แม่เคยเล่นเป็นแม่พี่สองเรื่องนะ
ก็เลยโกหกไอ้จอมไปว่า
เป็นอย่างนี้เอง
เอาหน่ะแม่ขอโทษนะ คิดซะว่า
วายป่วง
ทำเพื่อหลานแล้วกันนะกำลังจะเกิด
เป็นไปได้หรือนี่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 
แม่
เครียดเลยแม่ดีขึ้นมาเฉยเลย
จริงๆป้าก็รอ
ป้าไม่โกรธเหรอครับ
ผิดคาดว่ะเฮียเฮง
ตามสบายเลยนะครับ สั่งเต็มที่ได้เลยครับ
ไม่น่าชื่อเฮียเฮงเลยผมเอาออกไม่ออกเลย
คุณมีปัญหาคนชื่อเฮงเหรอ
พี่เฮงขึ้นมา
เขาเป็นคนยังไงคนเฮงเขาเป็นคนยังไง
คนดีครับ
โอเค แล้ว น้องภูมิอ่ะ
ดีเหมือนกันครับ
โอเค
ซีรีส์ว่าใจ
ไม่ดูมีแล้วลงผมไหน
ไม่มีครับ
ฟรีที่ยูทูบนะจ๊ะ
เดี๋ยวทีว่าเออกินข้าวฟรีเว้ย นี่คุณให้ผมโดดเรียนมาคุณเหรอ
ไม่ใช่คุณเลิกเรียนแล้วไง
ยังไม่เลิก
เลิกเรียนแล้วจะกลับบ้านแล้ว ก็พูดอยู่ให้ลูกปั่นกลับบ้าน
เหลือวิชาครูเมษา เรียนพิเศษภาคตอนเย็น
พ่อฉันได้กินวันเกิดที่บ้านอ่ะ
น่าเกลียดหรือไม่คุณนี่หาข้ออ้างกลับอย่างเดียวนะ มาถึงร้านสักแก้วเนี่ย
พ่อคุณก็น่าจะดีใจแล้วแหละ
พูดดีว่ะ
ภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิใจเลยไงพูดเข้าหู
ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเคเมื่อไหร่อ่ะ มองมาที่ผมเลย
แล้วคุณจะไม่โอเคกว่าเดิม มองไว้ที่ผมอะผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก ไม่พอหรอกผู้ใหญ่จอมต้องเบิ้ล ไม่พอหรอก อันนี้หาจริง
เออ มาขายทองมาขายทอง
ขายทองทองหยิบทองหยอดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ทองอะไร ไฟทอง
ทองคำแหละ
อ๋อทองคำ
ทองหยอดเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อะไรคือทองหยอด
เฮ้ยสร้อยก็มี เพิ่งรู้
ถ้าจอมมาจริงๆแล้วมันทำให้คุณดีใจ คุณอยากให้ลูกมาจริงๆใช่ไหม
ทราบแล้ว
แต่รับจริง เฮ้ยนี่ก็มาด้วยแล้วเนี่ย
นึกว่าคุณน่าจะไม่มางานวันเกิดปีนี้ซะแล้ว
ใครมาอีกคนอ่ะ มาสวัสดีครับสุดหล่อมาแล้ว
จอมาแล้ว
ยายก็บอกว่าก็บอกอยู่ว่าไม่ให้ฝาก ไม่ให้บอกว่ายายเอามาให้
ถูกต้อง
เออ
เฮียทีนมันกวนเนาะ
เฮียคนทำซาว
ไม่คิดเลยนะคะว่าพี่จอมจะมาด้วย ทำไมพี่จอมมาไม่
เออเอาดิ ไม่เสียจริงเหรอ
ก็พูดไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
วันเนี้ย
เป็นเด็กโกหกได้ยังไง
ไม่ใช่ต้องเอามาด้วยไงไม่เอามาด้วยใช่ไหม นี่ว่า
กล้วยไง
โนโน ภาชนะ
ฮะ
แล้ว นายว่า ไอ้ที่แบบชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนคอยไปรับไปส่งอ่ะ มันนั้นเรียกว่าอะไร
ภาระ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ภาระ
ภาระคุณเหรอ
เฮ้ย
ทอดมันกุ้งลูก
กินทอดมันกุ้ง
ของชอบของลูกแต่แม่สั่งไว้ให้
พี่จอมชอบทอดมันกุ้ง
คำหน้าคำตาด้วย
คำหน้าคำตาด้วยโอ้โห ปลา
ปลาอะไร
ปลาปีก้า
ต้องปลาแรด
อุ้ย
ทอด
เจ็บเจ็บโอ้โห
เจ็บจี๊ด2,999
คุณหน้าที่รอบคอบจังเลยนะ
ยินดีค่ะ
แรงนะ
มาแล้ว
เสียไพศาล
เสียไพศาล ไม่ต้องถ่ายซีเดียวนะคือวันแผ่นดินไหวนะ
ใช่ฮะวันนั้น เจ้าภาพเลย
ทุกคน
จ่ายเงินให้
ขอบคุณ
เป็นเจ้าภาพเลยเหรอ
บ้านมีตังค์
ขอบคุณค่ะเสีย
ยินดี
เกิน 3,000 นะ
ได้เลยครับ
แต่ไอ้นี่ไง
ถ้าผมรู้
แสดงว่าเขาตั้งใจมา
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงข้าว
โอ้ยเจ็บสิว
เนี่ย
โทษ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 
ผมก็คงไม่มาในวันนี้หรอกครับ มาเลี้ยงข้าว
ฝั่งนู้นด้วยเหรอ
มี
แต่วันหลังเนี่ย
โอเคเม็ดอีกเม็ด
ไม่ต้องก็ได้นะครับ
ขอข้าวขาหมูเลยนะ
ผมขอตัว
ไม่อย่างอื่นตั้งเยอะไม่มีข้าวขาหมู
เอาด้วย สั่งเพิ่มด้วย
ปลาครับ
ได้
เอ้ากลับเลยเหรอ
กลับเลย
ไม่รอแล้วผมแล้วคุณจะทิ้งผมไว้ที่นี่
ก็คุณต้องตามไปด้วยซิเห็นไหม
โอ้ไม่ลงไม่เรียกเลย
เออ มาขับมาตามไปแล้ว
มีเรื่องแล้ว
ใช่
เอาแล้วสองคนนี้เขามี สุ่มไฟกัน
ใช่ ฮึบ
ฮะ โกรธมูหูแล้วนะมูหู
ควันออกหูใหญ่เลย
เครียดเลยไม่ใช่จอม
ไม่มีอะไรหรอกครับเอาเป็นว่า
คำมาคอมเมนต์
เป็นเรื่องค่าใช้จ่าย
เขาจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ จังหวะนี้กำลังมันเลยนะ
เรื่องเก่าที่นายมีเรื่อง
เอาจริง
ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ
เฮ้ยแต่มันนะโหปมเรื่องนี้ของพี่จอมคือมันจัด
แกกลับบ้านก่อนเลย
เอาว่า EP หน้าน่าติดตามมากนะครับผมจบไปแล้วกับ EP นี้
โอ้ยนะครับคุยก่อน EP นี้คุณชอบซีนไหนเป็นพิเศษไหม
อุ้ยชอบซีนที่ไปกินในนี้ด้วยกันคือรถอีแตนนั่งรถอีแตนไปด้วยกัน
ไป unseen ใช่ไหมร้าน unseen
น่ารักแต่มันก็เห็นอะไรเยอะเนาะ
เห็นอะไรเยอะ
เห็นทั้งอ่ะ